มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างโอกาสให้กับคนหลังกำแพงนะคะ กิจกรรม Give Me A Chance ค่ะ โอกาสสู่คนหลังกำแพงเปิดสถานฝึกวิชาชีพนะคะสำหรับผู้ต้องขังค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวนั่นเองค่ะ บรรยากาศที่เรือนจำอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นายสหการเพชรนรินทร์ค่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ เป็นประธานเปิดสถานฝึกทักษะอาชีพผู้ต้องขังและเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยนะคะ ภายใต้แนวคิดค่ะ Give Me A Chance ค่ะ โอกาสสู่คนหลังกำแพง พร้อมมอบประกาศประกาศเกียรติคุณแก่หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนที่สนับสนุนการดำเนินโครงการในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้มีการเปิดศูนย์ชยาคาแคร์ซึ่งเป็นสถานฝึกอบรมทักษะอาชีพ พร้อมได้เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานทั้งการฝึกทักษะอาชีพให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำแล้วก็ได้มีการดึงจุดแข็งจากความเป็นอัตลักษณ์ด้านศิลปวัฒนธรรมเฉพาะของเมืองไชยามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการสร้างงานสร้างอาชีพ เรื่องของการทำไข่เค็มสูตรไชยา การทำผัดไทยไชยา การสืบสานมวยไทยไชยานั่นเองค่ะ โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะได้กล่าวถึงว่าการเปลี่ยนเรือนจำให้เป็นโรงเรียนชีวิต หรือเป็นสถานฝึกทักษะอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เป็นการสร้างโอกาสสำหรับคนหลังกำแพงค่ะ พร้อมกับมอบโอกาสเพื่อคืนคนดีสู่สภาพสังคมที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพ แล้วก็ดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพหลังพ้นโทษไม่กลับมากระทำผิดซ้ำค่ะ